พร้อมเล่นแล้ว ทอยคนแรก ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบสอง ไม่นะ เจ็ด ห้า ใช้การ์ดช่วยจ่ายสองเท่า ไม่นะ ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลหก เจ็ด หก ใช้การ์ดเพิ่มเงิน ใช้การ์ดเปลี่ยนเป็นลบ แปด ใช้การ์ดแบ่งเงินสองเท่า ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบสอง รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม เก้า Lucky สอง ใช้การ์ดแบ่งเงิน ใช้การ์ดยกเลิก ใช้การ์ดแบ่งเงิน ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบ ใช้การ์ดเพิ่มเงิน ใช้การ์ดช่วยจ่าย
อย่าแกล้งฉันเลย
สิบเอ็ด แปด ใช้การ์ดเพิ่มเงิน
ใช้การ์ดช่วยจ่ายสองเท่า
ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบสอง รับการ์ดเพิ่ม ฮ่าฮ่า แปด เก้า เจ็ด Lucky Lucky ใช้การ์ดแบ่งเงิน ใช้การ์ดเพิ่มเงิน Lucky ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสอง ใช้การ์ดช่วยจ่ายเพิ่มเงิน
ใช้การ์ด
สาม สี่
ไม่นะ
ตาฉันแล้ว หก
รับเงินเดือน
Lucky รับการ์ดเพิ่ม หก ฮ่าฮ่า แปด สิบเอ็ด ฮ่าฮ่า สี่ แปด ใช้การ์ดเพิ่มเงินใช้การ์ดเพิ่มเงิน ใช้การ์ดช่วยจ่าย ชนะแล้ว